บทที่ 47 แพ้พ่าย ชยินลากสังขารที่อ่อนล้ากลับเรือนพระยาของท่านที่เพิ่งสร้างแล้วเสร็จ เข้าอยู่เป็นวันแรกก็ต้องเรียกหมอโฮงยาเข้ามาดูอาการตน ไอ้คมทำหน้าหวาดเสียวที่เห็นบาดแผลลึกนั้น ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานนับเดือนนะขอรับ ดีที่บาดแผลนี้ไม่โดนเส้นประสาทที่สำคัญ เอ็งจงไปสืบมาให้จงได้ว่าท่านผู้ชายเรือนเจ้าพระยาพรตบัดนี้เป็นเช่นใดบ้าง ชยินเอนกายลงบนเตียง ท่านไล่ไอ้คมให้ออกไปพักผ่อน บาดแผลปวดตุบ ชยินเหลือบมองบาดแผลลึกนี้ ประดาบกันเพียงไม่กี่กระบวนท่า ชยินก็มีสภาพเป็นเช่นนี้ บางอย่างหากมันไม่ใช่ของของท่าน จักทำเช่นใดมันก็ไม่ใช่ของท่าน พรตกล่าวทิ้งท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกลับเรือนของตน พรตฝากบาดแผลลึกจนชยินบาดเจ็บได้ไข้ บาดแผลนี้ทั้งเจ็บและปวด ทำให้ร่างกายทรมานจนชยินข่มตาไม่ลง หากความทรมานที่กายก็ไม่อาจเทียบกับใจของชยินได้เลยสักน้อย สุดท้ายท่านก็ไม่อาจสังหารพรตได้ ชยินอยากปกป้องคุ้มครองลลิตให้ปลอดภัย หากแต่เมื่อได้ลงสนามประลองกับพรตจังหน้าเช่นนี้แล้ว ชยินก็ต้องยอมรับว่าท่านยังแข็งแกร่งไม่พอ เรือนพระยาชยินใหญ่โตกว้างขวาง ชยินลูบฟูบบนตั่งที่เรียบเย็น ท่านอยากได้ไออุ่นจากกายของลลิต น้ำตาหยดหนึ่งซึมลงหางตาของชยิน ลลิต ยามนี้เจ้าจักเป็นเช่นใดบ้างหนอ ทรมานเหลือเกิน เช่นใดท่านจึงทำสิ่งใดมากไปกว่านี้ไม่ได้เลย เอาใจไปผูกไว้กับคนอื่นก็เป็นเช่นนี้นี่เอง อำนาจเงินตราทุกสิ่งที่ท่านมีล้วนดูไม่มีราคา หากชยินต้องเลือกระหว่างยศพระยากับลลิตแล้ว ชยินย่อมเลือกลลิตอย่างไม่ลังเล ชัยชนะชยินไม่เอามันมาก็ได้ ท่านไม่ต้องการชนะอยู่เหนือหัวของผู้ใด ไม่ได้ต้องการอำนาจลาภยศมากมาย สิ่งเดียวที่ชยินต้องการแท้จริงก็เป็นเพียงได้คู่เคียงกับคนที่ท่านรักอย่างสุดหัวใจ ขอเพียงแค่ได้คู่กับคนที่รัก ขอเพียงเท่านั้น ท่านขอเท่านั้น คำขอของท่านมีใครได้ยินบ้างหรือไม่ ชยินคิดวกวนในหัวจนหลับใหลไปด้วยความอ่อนเพลีย อาคมเสื่อมหรือขอรับ คิ้วเข้มขมวดหมุน พรตเร่งรุดมาหาพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดอักขระอาคมแล้วได้คำตอบเช่นนี้ เรือนของท่านมีของที่ต่ำช้า ชั่วร้ายฤทธิ์ของมันร้ายกาจ ยากที่จะปราบลง หากท่านยังดูถูกมัน มันย่อมทำร้ายทำลายท่านจนดับสิ้นได้ พลดนิ่งงัน ท่านนับถือพระอาจารย์ของท่าน หากแต่ในใจของพลดก็ร้องค้านด้วยไม่อาจคิดเห็นภาพตามที่พระอาจารย์พูดได้เลยสักน้อย พลดเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งด้านกำลังและจิตของท่านเป็นอันมาก ยาดาเลี้ยงแค่ผีร้ายจะดับลมหายใจของท่านได้เช่นนั้นหรือ ได้ยินเช่นนี้ก็พาให้รู้สึกเห็นขันเสียจริง ท่านจงกลับไปหาของต่ำที่ทำลายฤทธิ์ของขลังของท่านเสีย มันอยู่บนขื่อบนคาน หากท่านหาจนพบ ท่านก็จงกำจัดต้นตอที่เป็นภัยต่อท่าน แล้วข้าจะเริ่มพิธีปลุกอักขระอาคมให้ท่านอีกครา พระอาจารย์สำทับ ขอบน้ำใจพระอาจารย์ขอรับ ส่วนที่หนึ่ง หาของต่ำ รู้ว่าอยู่แห่งหนใดการค้นหาย่อมเป็นไปได้โดยง่ายขึ้น ส่วนที่สอง กำจัดต้นตอ คำพูดของพระอาจารย์พลดไม่อาจละเลย ท่านคงจะปล่อยให้ยาดาเล่นสนุกมากเกินไปกว่านี้ไม่ได้เสียแล้ว ส่วนที่สาม ทำพิธีปลุกอาคม ปลุกอาคมพลบย่อมใช้เวลากับอาจารย์เพียงสองผู้ในถ้ำของอุทยานหลวงยาวนับเดือน พลดไม่อาจวางใจทิ้งปลาย่างเนื้อหอมไว้ที่เรือนเจ้าพระยาได้อีก ท่านไม่ไว้วางใจผู้ใดทั้งสิ้น ส่วนที่สามนี้พลดยังคงจักใช้เวลาตัดสินอีกยาวนานทีเดียว เพียงแค่ชั่วยามเดียวก็หาสิ่งที่ก่อปัญหาให้ท่านได้พบ ชายผ้าซิ่นชิ้นเล็กที่วางไว้บนขื่อศาลาท่าน้ำนั้น ย่อมไม่ได้ทำให้แค่ท่านเพียงผู้เดียวที่จะเสื่อมถอย หากแต่สิ่งนี้ทำให้คนมีอาคมทุกผู้ที่ก้าวเข้าออกเรือนของท่านเสื่อมวิชา หากต้องการปลุกวิชาก็จำต้องหอบหิ้วทุกผู้ไปเสียด้วยกัน พลดปวดขมับเหลือแสน ไม่ต้องสืบหาก็รู้ว่าตัวการคือผู้ใด เป็นดั่งที่อาจารย์พูด ท่านอาจจะดับสิ้นได้หากดูถูกสิ่งที่อ่อนแอกว่าท่าน ยาดา สตรีดีงามเช่นเจ้า ยามร้ายก็ยากรับมือเหลือทน เจ้าคงสิ้นความคิดที่จะปรานีพี่แล้ว พลดเดินขึ้นเรือนใหญ่ที่บัดนี้ดูเงียบอย่างประหลาด ยาดาที่นั่งสางผมหน้ากระจกแย้มรอยยิ้มอ่อนหวานให้พลด ใบหน้าของยาดาสะสวยอ่อนเยาว์ น่าพิศชมเสียยิ่งกว่าคราไหนที่พลดเคยพบ พลดดึงคนให้ออกนอกหอนอน แต่ยาดาก็ดึงแขนของท่านไว้ มีสิ่งใดก็คุยกับน้องในหอนอนก็ได้เจ้าค่ะ อย่ายกย้ายให้เสียเวลาเลยนะเจ้าคะ นิ้วเรียวไต่รังดุมพลดทำให้ท่านรู้สึกใจสั่นขึ้นได้อย่างน่าประหลาด สตรีตรงหน้าของท่านเย้ายวนน่าเสน่หา การขยับเคลื่อนไหวทุกอย่างล้วนชวนมอง พลดวางชายผ้าซิ่นกับมือนุ่ม หน้าของยาดาพลันเผือดซีดขึ้นทันตา ร่างเล็กสวนกอดพรตแน่น น้องต้องขออภัยต่อเจ้าคุณพี่ด้วยเจ้าค่ะ ความคลั่งแค้นสิ้นคิดชั่วครู่ของน้อง ทำให้น้องไร้สติไปได้มากถึงเพียงนี้ เสียงสะอื้นของญาดาทำให้สิ่งที่พรตคิดไว้พลันอ่อนยวบ เจ้าแค้นเคืองพี่มากจนไม่อยากจะเป็นท่านผู้หญิงของพี่แล้วหรือไม่ ไม่เคยมีคราใดที่น้องอยากไปจากเจ้าคุณพี่เลยสักครั้งเจ้าค่ะ เสียงสะอื้นไห้ของคุณญาดาทำให้ใจของพรตโอนอ่อน ชั่วชีวิตนี้พรตก็เคยพลั้งทำหลายสิ่งผิดพลาด ท่านย่อมให้โอกาสญาดาได้แก้ไข พี่คงให้น้องได้เล่นสนุกอีกไม่ได้แล้ว หากน้องยังอยากเป็นท่านผู้หญิงของพี่ ต่อไปจงเอาหม้อผีของน้องไปให้พี่ทำลายทิ้งเสีย พี่จะส่งน้องเข้าสถานปฏิบัติ3 เดือนเพื่อล้างอาถรรพ์ที่ติดกายของน้อง มันอาจจะบรรเทาในอาถรรพ์ของต่ำนั้นได้ น้องกลัวเจ้าค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่น่ากลัวแม้สักน้อย หากน้องผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ น้องจะกลับมาเป็นท่านผู้หญิงคนเดิมของพี่ เริ่มใหม่กันเสียเถิด พี่ก็ผิดที่ไม่คิดเห็นใจของน้อง กาลข้างหน้าหากมีสิ่งใดเกิดขึ้น พี่จะตัดสินทุกอย่างด้วยใจที่เสมอภาค ดีหรือไม่ เจ้าค่ะ ไม่ดีแม้แต่น้อย หากการกระทำของญาดาแตกต่างจากสิ่งที่ญาดาคิด ญาดายกหม้อดินให้พรตด้วยมือที่สั่นระริก วันพรุ่งน้องจงไปสถานปฏิบัติ อีก3 ราตรีพี่จะทำลายหม้อนี้ น้องจะเจ็บปวดอย่างมาก แต่พี่ขอให้น้องจงอดทน เพียงรับหม้อมาจากญาดา พรตก็รู้สึกได้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่ดึงดันต่อต้านไม่ยินยอม น้องจะอดทนให้มาก ให้สมกับที่เจ้าคุณพี่ให้โอกาสน้องเจ้าค่ะ ญาดารับคำพรตเสียงอ่อนล้า คล้อยหลังเจ้าพระยาพรต ญาดาก็ค่อยๆหันหน้ามามองกระจก มือเรียวหยิบแปรงมาสางผม ใบหน้าในกระจกแย้มยิ้มอ่อนหวาน อีก3 วันข้างหน้าจะเป็นวันพระที่7 ไม่มีสิ่งใดที่ต้องกังวลแม้แต่น้อยนะเจ้าคะ เราเป็นของกันและกัน ไม่มีผู้ใดมาพรากเราได้ดอกเจ้าค่ะ เงาหน้าลางเลือนในกระจกปรากฏหน้าของผีร้ายเกสรซ้อนทับกับใบหน้าของญาดา หากเป็นปากของญาดาเองที่เปล่งคำกล่าวนี้ออกมา มะลิสะดุ้งไหวเมื่อพบหน้าไอ้คม มันเหลือบซ้ายแลขวาก่อนจะดึงคนผลุบเข้าไปในพงมืด เจ้าพระยาท่านไม่ได้ลงโทษเองหรือ ไอ้คมถามตัวมะลิด้วยความแปลกใจ หากพรตทราบถึงความสัมพันธ์ของลลิตและชยินแล้ว เช่นใดมะลิที่เป็นข้ารับใช้ใกล้ชิดลลิตจึงยังอยู่ดีมีสุขเช่นนี้ มะลิทำสีหน้าลำบากใจ ยามนี้ทั้งข้าและท่านผู้ชายเป็นสุขดีจ้ะ พี่คม เจ้าพระยาท่านวางกำลังคนแน่นหนานัก พี่เรียนพระยาชยินว่าอย่าได้ส่งคนมาตายอีกเลยเถิดนะจ๊ะ ไอ้คมทอดถอนใจ ไม่น่าเชื่อว่าพรตจะใจกว้างขวางได้เช่นนี้ นายของมันพ่ายแพ้ในทุกด้าน ไอ้คมมองไม่เห็นทางเลยว่าท่านจะสุขสมหวังได้เช่นใด มันอยากให้ชยินจำนนเสียที ยังมีสตรีดีงามหรือแม้แต่ชายดีงามอีกมากมายที่ยังไม่มีคู่ครอง หากชยินพึงใจแล้วไซร้ย่อมไม่ขาดคู่เคียงกายเป็นแน่ แต่นายของมันยึดติดกับลลิตอย่างมาก แล้วเจ้าพระยาพรตเล่าจะเรียกว่าเป็นเช่นใดได้อีก ลลิตทำกับท่านถึงขนาดนี้ เป็นเรื่องที่แม้แต่ตัวของมันเองหากโดนเช่นนั้นก็ยังรับไม่ได้ ไม่อาจจะรู้ว่าตนเองจะกระทำสิ่งใดที่ตนเองคาดไม่ถึงไปได้บ้าง เหม่อเพียงชั่วครู่รู้ตนอีกทีไอ้คมก็ต้องตัวแข็ง ปลายดาบเย็นจ่อที่ด้านหลังของไอ้คม จงไปบอกนายของมึงว่าครานี้เจ้าพระยาจะให้นายของมึงทราบข่าวของเรือนเป็นครั้งสุดท้าย หากมีคราหน้าท่านจะไม่ปราณีต่อผู้ใดอีก อย่าได้ทดสอบความอดทนของท่านให้มากเสียดีกว่า ไอ้ทินกล่าวกับสายของพญาชยิน นึกนับถือในจิตใจของเจ้าพระยาพรตยิ่ง ท่านมีศักดิ์สูงขึ้นท่านก็เข้าใกล้คำว่าพ่อพระมากขึ้นไปทุกที ไอ้ทินอยากจะกราบสักการะท่านแทนเทวรูปเสียจริง เป็นสุขดีเช่นนั้นหรือ ใจที่ปวดร้าวของชยินยิ่งเต้นกระหน่ำ ชยินไม่ได้โล่งใจที่ได้รับฟังรายงานนี้สักน้อย หากได้รับข่าวว่าลลิตไม่เป็นสุข โดนกักขัง โดนทำร้าย แม้กายจะเจ็บเจียนตาย ท่านก็จะบุกเข้าเรือนเจ้าพระยา ท่านจะทำทุกวิธีการที่ทำได้ เพื่อแย่งชิงคนมาอยู่ที่เรือนของท่าน หรือแม้นจะสิ้นลมหายใจก็ขอเพียงได้จับมือกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนล่วงลับไปสู่ปรโลก รูปการกลับกลายเป็นเช่นนี้ท่านควรทำเช่นไร ไอ้คมหลบตามองต่ำ มันไม่อาจมองสีหน้าที่ทั้งเคืองใจและเจ็บปวดนั้นได้ มันค่อยๆยื่นสารที่มะลิเอาให้มันมาด้วย ส่งแก่ชยินก่อนจะถดถอยตัวออกห่างนาย ชยินค่อยๆคลี่สารนั้น เป็นลายมือของลลิต ท่านคงทราบว่าเจ้าพระยาพรตยามนี้รู้เรื่องของเราแล้ว หากแต่เจ้าพระยาไม่ได้ทำร้ายข้าแม้แต่น้อย เราจบสิ่งที่กระทำทั้งหมดเถิดขอรับ เรื่องราวที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องราวดีๆที่ข้าจดจำไปจนชั่วชีวิต ข้าขอให้พระยาชยินได้รักกับคนที่เหมาะสมต่อท่าน เราอย่าลากผู้ใดมาลงนรกกับเราด้วยอีกเลยนะขอรับ ชยินกำสารจนยับยู่ยี่ ลลิต เจ้าตัดข้าจากใจเจ้าอย่างง่ายดายอีกแล้วงั้นหรือ หนึ่งชีวิตท่านได้มอบให้ลลิตไปจนหมดทั้งดวง และลลิตก็มีใจให้แก่ท่าน ตัวและใจของท่านจะคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าลลิตจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายกาจสักเพียงใด สิ่งนี้ไม่มากพอให้คนคนนี้ลงเรือลำเดียวกับท่าน แล้วช่วยกันพายเรือนี้จนถึงอีกฝั่งเลยเช่นนั้นหรือ คิดแล้วชยินก็เคืองขุ่น แต่สิ่งที่มีมากกว่าความเคืองขุ่นก็คือความเสียใจ สิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมด ไร้ค่า ไร้ค่าสิ้นดี มือใหญ่ที่กำสารแน่นสั่นระริก ชยินคลี่สารที่ยับย่น ค่อยๆยกสารนั้นขึ้นจูบอย่างโหยหา น้ำตาหยดลงบนสาร ร่างกายใหญ่สั่นสะท้านไปทั้งร่าง ดวงฤทัยทุกข์ตมหม่นเศร้าหมอง ไม่อาจครองแก้วตาที่เฝ้าฝัน ทำทุกทางเพื่ออยู่คู่เคียงกัน ใกล้ฝั่งฝันเจ้าก็ไม่พร้อมมา กายแนบอิงชั่วครู่อยู่มินาน ไยจึงขานรับรักที่หนักหนา หากใจเจ้าไม่มั่นพร้อมร้างรา ไยจึงมาแนบชิดสนิทกัน จบตอนค่ะ